ลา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 โอ้ นี่อะไร อ๋อ กุญแจ มาหากุญแจกัน
Oh no!
นี่อะไร
P U. What?
หมายเลข4โอ้มันคือตู้คีบของเล่นต่อไป สไลม์ หมายเลข3โอ้ว้าวเจ๋ง ต่อไป นี่สไลม์เหรอ หมายเลข7โอ้ เจ๋งฉันชอบรถ การแข่งเจ๋ง
ลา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 โอ้ตูตู
ของเล่นใหม่
ลูกไปเอามาจากไหนจ๊ะ
ตรงนั้นครับ
โอเคหนูน้อย โอ้ เออฮะ ว้าวนี่อะไรอ่ะโอ้ โอ้ โอ้ เราต้องการกุญแจ กุญแจอยู่ไหนโอ้ กุญแจอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในฉันต้องหากุญแจให้เจอโอ้ เจอกุญแจแล้ว กุญแจของฉัน โอ้โหหมายเลข8หมายเลข8นี่ของลูกฉันต้องการกุญแจอีก
Oh no!
นั่นอะไรอ่ะ โอ้ โห หมายเลข1ว้าวมันคือ LOL Surprise เจ๋ง ของใหม่ นั่นอะไรอ่ะ หมายเลข6โอ้หมายเลข6ว้าวมันคือไข่เซอร์ไพรส์ โอ้
แม่เอาของเล่นพวกนั้นมาจากไหนครับ
จากในกล่องจ้ะตรงนั้น
ขอบคุณครับ นี่อะไรอ่ะ โอ้ฉันต้องการกุญแจ โอ้ อะไรอยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างใน ว้าวหมายเลข9โอ้หมายเลข9ว้าว ฉันว่านี่มันเจ๋ง กล้วยของเล่นสุดเจ๋ง ไม่ใช่กุญแจโอ้ โอ้กุญแจ หมายเลข2ฉันชอบเล่นแป้งโด ต่อไป โอ้ ฮ่าฮ่า ว้าวกุญแจหมายเลข5หมายเลข5ว้าว เจ๋ง มาเร็วไปขี่กัน ทะโด แข่งได้เจ๋ง
ของพี่ของผมของพี่ของผมของผมของผมของพี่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  เอ้า Pop It ช็อกโกแลต
หา
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผม
หยุดนะอันนี้ช็อกโกแลตของแม่
ฮึมฮึม
แม่นึกอะไรดีๆออกแล้วมาเล่น challenge Pop It กันเถอะ
เย้
Yes
Pop It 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 ว้าว Pop It ผีเสื้อ อ้าวผ่อนคลายจัง ว้าวผีเสื้อ3 2 1ไป ว้าว Pop It สุนัข เจ๋ง ตาผมบ้าง ว้าวสัตว์เลี้ยงใหม่ของผม <laughs> รอบถัดไป
อันนี้ของลูกและอันนี้ของลูก
พร้อมกัน อ้าวว้าว เจ๋ง ปริศนาที่แท้จริง ทาดาพี่มีปริศนาชิ้นใหญ่กว่า เตรียมตัวพร้อมไป ว้าวมิกกี้เมาส์ ทาดา เย้ อุ๊ย1 2 3ว้าว Pop It องุ่น ว้าวโอ้เย่ รอบต่อไป ไม่นะ ว้าวไปเลย Among Us Among Us เหมือนกัน เจ๋ง เอ้า เอ้า <laughs> เร็วเข้านิกกี้3 2 1ไป ว้าว Pop It ยูนิคอร์น มาเล่นกันเจ๋ง เย้
ฮะฮะ ไม่นะ
วู้ รอบต่อไป ไอศครีม ไอศครีมเย้ อร่อย รอบต่อไป ว้าว Pop It คัพเค้ก เจ๋ง ว้าวคัพเค้กของจริง อร่อยเลยเปิดเลยเย้ อ้าว Baby คริส เตรียมตัวพร้อมไป ว้าวว้าว อ้า <laughs> ช็อกโกแลตไปไหนล่ะ ไม่รู้สิลองไปถามแม่ดูกันไปเลย ว้าวแม่ครับเราเล่นเกม Pop It ช็อกโกแลตได้ไหม
ได้อยู่แล้วจ้า
อือฮะ ว้าว อะไร
โอ้ดีมากทำได้ดีเลย ใส่ตู้เย็นไว้ เยี่ยมมาก
ว้าว
โอเคอันนี้เสร็จแล้วอันที่สอง
ว้าว